เราก็ต้องถามผู้เข้าประกวดเองว่าอยากให้เราส่งไหมหรือว่าคุยกันแล้วว่ายังไง อืมทำไมอาร์ตี้ดูรักแม่เอ็มรักทีมภูเก็ตจังคะ อาร์ตี้อ๋อก็นางน่ารักอ่ะ จริงๆนะเราเป็นคือเธอทีมภูเก็ตอะเราไม่เคยแบบ ว่าร้ายใครเราไม่เคยแบบอะไรใครอ่ะเพราะฉะนั้น ใครรักเราก็ มันเป็นเรื่องปกติ ใครรักเรามันก็เป็นเรื่องปกติ เพราะฉะนั้นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แบบใครรักเราก็เป็นเรื่องปกตินะคะทุกคน หอมมาก แต่ว่า อาร์ตี้ คือตอนแรกอ่ะมันปีมันปีสองพันยี่สิบใช่ไหมเรารู้ว่าอาร์ตี้เชียร์วีนาแล้วเราส่งอแมนด้าใช่ไหม เราก็ ไม่ชอบนางอยู่นะเพราะว่านางอ่ะชอบแบบชอบกัดจิกลูกสาวเราใช่ไหม ทีเนี้ยตอนแรกอุ้ยฉันไม่ชอบนางของเธอ แต่ทีเนี้ยตอนที่ไปไมอามี่อ่ะแล้วไปเจอนางอ่ะ ไปไมอามี่แล้วไปเจอนางที่ไมอามี่อ่ะอู้นางน่ารักเชียนางแบบเชียร์แมนด้าสุดๆก็เลยเออ คุยกันตั้งแต่ตอนนั้นนะคะก็นางก็น่ารักคือจริงๆเราไม่ได้มีอะไรหรอกเราแค่แบบว่าเออ แบบ happy กับทุกคนแหละใครไม่เชียร์ไม่อะไรเราไม่ได้ใส่ใจแต่ว่าแค่แบบก็ไม่ได้คุยเป็นกิจจลักษณะหรือว่าไม่ได้คุยแบบ ใช่ไหมแต่ทีเนี้ยตอนที่ไป ไมอามี่อ่ะนางน่ารักนางแบบลงมาลงมาดูอแมนด้าทุกเช้าเจ็ดโมงเช้านี่นางลงมาแล้วนะ บางทีอ่ะคือนางอ่ะนางนอนนางนอนอยู่โรงแรมผู้เข้าประกวดเลยใช่ไหมบางทีเขาบอกว่าอาร์ตี้วันนี้ถ่ายรูปให้หน่อยนะไปไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยบางทีแบบว่าเราไปไม่ทันให้ให้นางแบบว่าช่วยถ่ายรูปแมนด้าหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า โรงแรมที่แม่อยู่กับที่ได้อยู่ประมาณห่างกันประมาณสิบห้านาทีอ่ะเราต้องเรียก Uber ทุกเช้าซึ่งค่ารถจากโรงแรมที่แม่อยู่ไปที่โรงแรมที่พี่ได้อยู่อ่ะประมาณ ค่ารถประมาณวันละเก้าร้อยต่อเที่ยวนะ Uber ประมาณแบบสิบเท่าไหร่อ่ะวันนั้นบางวันก็ยี่สิบเหรียญบางวันก็ยี่สิบห้าเหรียญนะเธอ แล้วตอนนั้นเหรียญนึงแบบประมาณสาม หกสามเจ็ดไหมถ้าจำไม่ผิดอ่ะ คือมันแพงมาก นะคะแล้วแม่พี่กี้พี่ปอเนี่ยก็จะตื่นเช้าทุกเช้าแล้วพี่คิมพี่กบเนี่ยก็จะเรียกแท็กซี่ให้เรียก Uber ให้แม่ก็เลย นั่งไปเพื่อไปรอถ่ายรูปทุกเช้าเลยนะเธอ ตอนเบียร์แมนด้าบางวันก็ไปทันบ้างบางวันก็ไปทันตอนที่นางลงไปกินข้าว บางวันก็ทันนางกลับมาจากกินข้าวคือนางต้องผ่านตรงนั้นเพื่อจะขึ้นลิฟต์อะ กระจกจะจิวจิวแม่เลิศเกินน่ารักไหมใช้นานมากกันเนี่ยเป็นหลายสิบปีแล้ว นะฮะ นั่นแหละ